เราก็จะจำลองตั้งแต่ 3.3 น็อตไปเลยเป็นต้นไปนะครับเพื่อให้เห็นว่า 3.3 น็อตนั่งได้ไหมนะครับ6น็อตนั่งได้ไหมหรือ8น็อตนั่งได้ไหมนะครับแล้วถ้านั่งได้ตกไปเนี่ยโดนใบพัดเรือไหมนะครับโจทย์เราก็มีเพียงเท่านี้นะครับโดยที่เราจะจำลองให้มีคนนั่งบนเรือเนี่ยลำที่เกิดเหตุเนี่ยเท่ากับปริมาณคนก็คือ5คนเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ใช้เรือเนี่ยชนิดเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันให้เหมือนมากที่สุดนะครับมีทั้ง ทางDSI มีทั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม นะครับเขาก็มี หลายหน่วยของเขาครับที่เขาได้แจ้งเรามาแล้วนะครับรวมทั้ง ขั้นตอนของ การจะตรวจว่ากายภาพของคนที่ตกท่านี้จะโดนใบพัดเรือไหมอะไรเงี้ยต่างๆแล้วเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ เราต้องการให้คดีนี้เกิดความโปร่งใสให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ย